น้องๆมือใหม่ที่หัดขายอยู่ พี่มีอะไรแนะนำมะ
ใช้เวลาแล้วก็
มัวแต่ไปเก็งกำไรเยอะมันก็เครียด
ฮะ
ปล่อยได้ปล่อยเลยขายมือสองมันต้องเปลี่ยนหน้าผ้าทุกอาทิตย์
อ๋อครับ
ถ้าหน้าผ้าเดิมๆคนจะจำแม่นแม่ค้ามารับต่อชุดเก่าเขาก็ไม่อยากจะเอาไป
การขายของอะพี่ว่า มันทำไมขายไม่ได้บ้าง
อืม
บางที อย่าแบบว่าอย่าคิดเยอะอย่าคิดแง่ลบ พยายามแบบว่า
สวัสดี Everything by New ตอนนี้เดินเล่นนะฮะที่คลองถมตลาดไทยนะจ๊ะคือตอนนี้ก็เปิดทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสแต่วันนี้คือวันพฤหัสนะจ๊ะคือเป็นของเยอะหน่อยคนขายเยอะนะฮะซึ่งคอนเทนต์วันนี้ เราคิดว่าทุกคนน่าจะเคยประสบปัญหานะฮะจิตตกกังวลหรือมีเหตุการณ์อะไรที่ มันทำให้เรารู้สึก feel down นะฮะ แล้ววันนี้เราก็จะมาแบบมาถามกับเพื่อนๆพี่ๆพ่อค้ากันหน่อยหนึ่งนะว่าเอ๊ะเวลาเขาจิตตกเนี่ย เขามีวิธีการแก้ไขยังไง
ผมครับผมก็จะพักผ่อนก่อนนะครับ
อืม
มีเวลาให้กับตัวเองสักนิดนึงนะครับแล้วเราก็ค่อยมา ถามตัวเองครับว่ามันเป็นแบบนี้เพราะอะไรแล้วก็ค่อยแก้ไขปัญหาทีละอย่างดูครับ
อืม ยกตัวอย่างนี้ปัญหาอะไรที่เกิดขึ้น
ก็เช่นเราถ้าเราขายไม่ได้ใช่ไหมครับเราก็ไปดูว่าทำไมเราถึงขายไม่ได้เราอาจจะโพสต์รูปไม่สวยหรือว่าอาจจะทำคอนเทนต์ไม่ดีไม่น่าสนใจเราก็เปลี่ยนดูครับลองเปลี่ยนดู
อืม ทำอะไรอยู่ตอนนี้
เรียนอยู่ครับ
อ๋อเรียนอยู่
ใช่ครับ
เรียนอยู่มอะไรละ
ตอนนี้ผมเพิ่งเข้ามหาลัยครับ
แต่ก่อนคลิปก่อนนู้นบอกว่าอยู่มัธยม
ใช่ครับ
อันนี้มหาลัยแล้วเหรออ๋อก็คือก็ยังแบบ
ใช่ครับ
เรียนไปด้วยขายไปด้วยอ๋อเพจอะไรอ่ะ
ใช่ แค่เฟซส่วนตัวครับ
อ๋อเฟซส่วนตัว
ใช่ครับ
ไหนโชว์เซโชว์ โอเค ใครสนใจ ก็เข้าไปดูได้เนาะ
ใช่ครับเข้ามาดูได้เลยครับลงของแทบทุกวันเลยครับ
อ่า พี่นี่อันนี้เครื่องอะไรอะคะอ๋อเครื่องถ่ายเอกสารอุ้ยตายสวยจังเนาะอันนี้ปีกี่ปีแล้วอะพี่
เกือบ100 ปีได้แล้ว
อ๋อ 100 ปีโอ้
เป็นงานเมนวลใช้มือค่ะ
อ๋อฮะ
ก็นึกถึงคนข้างหลังนะคะ เพื่อที่เราจะได้แบบเดินไปข้างหน้าต่อไปสู้
อืม เกิดแบบน้องๆมือใหม่ที่หัดขายอยู่ พี่มีอะไรแนะนำมะ
ใช้เวลาแล้วก็เดินหาประสบการณ์ถามพี่ๆคนที่เขาเคยขายของมาก่อน
อืม
ผิดบ้างถูกบ้างแต่นั่นคือประสบการณ์ค่ะ
เดี๋ยวต้องมาคุยกับ คุณพ่อนะฮะเป็นคุณพ่อแบบรุ่นเก่า เดี๋ยวเราต้องมาแบบขอประสบการณ์หน่อยขายของไม่ได้ทำไง
เอาลดบ้างแจกบ้างเดี๋ยวก็มาจาก20อันเหลือ15อย่างเงี้ยปล่อยชุดเก่าออกแล้วก็เอาชุดใหม่ขึ้นมา
อ่า
คนก็จะมาติด มันก็ได้เรื่อยๆแต่มันได้น้อย
อ๋อ
แต่มัวแต่ไปเก็งกำไรเยอะมันก็เครียด
อ่า อ๋อ
ซีเรียสกับมัน
อ่าฮะ
ปล่อยได้ปล่อยเลยถ้ามัวแต่ดองก็
สรุป โอเค
จบ
ลดได้ก็ลด
ลด โละเลย
โละก็โละไปเพื่อเอาทุนไปหาของใหม่
ใช่ขายมือสองมันต้องเปลี่ยนหน้าผ้าทุกอาทิตย์เอากำไรน้อยๆแต่เอานานๆจะดีกว่า
อ๋อ ครับ
ถ้าหน้าผ้าเดิมๆคนจะจำแม่นมันก็มีชุดใหม่ชุดเดิมแม่ค้ามารับต่อชุดเก่าเขาก็ไม่อยากจะเอาไป
ใครสนใจ ลายพระแม่นะฮะก็ต้องแวะมาที่นี่ร้านเก้าใช่ไหม เก้าร้านเก้านะนี่อ่ะ
เดี๋ยวต่อไปจะอยู่ก้าวไกลด้วย
คุณพ่อขา นะมาเลยมาเลยแล้วนี่เท่าไหร่
900ครับ
900แล้วนี่2,000
2,200ครับ
2,200
5ครับ
2,500 2,000มาได้เลยจากร้าน พี่ก้าวนะจ๊ะ เคยมาจิตตกขายแล้วจิตตกขายไม่ได้
มันเคยเมื่อนานมาแล้วประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว
อ๋อสิแล้วแก้ไขยังไง
มันเหมือนเวลามันพาให้เราลืมไปเองเพราะเราคิดปัญหามันขึ้นมาอยู่ในหัวเราเอง ค้นหาตัวเองให้เจอว่าตัวเองถนัดอะไรชอบอะไรใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรอ่ะขายไปเรื่อยๆมันเบื่อ แล้วมันก็จะ
จะเกิดปัญหา
เกิดปัญหาแล้วมันก็จะไม่ชอบเองอะไรไม่ต้องเป็นเสื้อยืดก็ได้อะไรก็ได้รองเท้ากางเกงก็ได้
อ๋อถ้าสมมติว่าชอบขายเสื้อยืดก็ต้องดูว่าชอบแบบไหน
แบบไหนขายหางอ่ะ
อ่า
ปัญหามันน้อยแต่ถ้าขายหัวผ้าปัญหามันเยอะ
อ๋อ
คือบางทีจะซื้อจะขายกันมันต้องอธิบายเยอะไง
อ๋อ
ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบอธิบาย
อยู่ซอยอะไรอยู่ซอยอะไร
เสาไฟที่24 25ครับ
อ่ะแวะมาดูได้นะที่นี่เสื้อเขา ราคากันเอง40 50 60 80อันนี้คือเป็นพวกกล่องใส่ขนมนะคุณ อันนี้ไปเท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่นะพี่ อันนี้อุ้ย60 บาทนะฮะทุกคนอ๋อสองแบบ นี่ฮะสองแบบ กล่องใส่แบบขนมนี่ใครแบบกำลังแบบเปิดคาเฟ่นะแล้วอยากจะหาพอไป ตกแต่งร้านนะจ๊ะทุกคนนี่ มาได้เลยจ้ะอุ้ยน่ารัก สวยอ่ะ เนี่ยดูสิ แล้วพวกนี้ตกใบเท่าไหร่ฮะ อันนี้40 บาทอันนี้คือเป็น US เนาะ300 บาทเหรอ อ๋อหมุนได้ อ๋อมีสองชั้นแล้วก็หมุน กี่เมา ไม่ตายน่ารัก อันนี้เท่าไหร่เอ่ยนี่60อะไร60
ไม่ทำใจไว้แล้ว ช่วงนี้หน้านี้ฤดูกาลอย่างนี้ <laughs> มันต้องเป็นอย่างนั้นอ่ะได้ไม่ได้ก็แล้วแต่โชค
อืมอืม อืม
ผมเคยไปขายได้20 บาทก็มี
นี่จะฝากถึงแบบพวกน้องๆมือใหม่ที่กำลังหัดขายของไงบ้าง
ลองจากเล็กๆไปก่อนไหม อย่าไปลงทุนเยอะ ลงทุนเยอะเดี๋ยวไม่คุ้ม
อืม
ขาดทุนก็ขาดทุนน้อยหน่อยอะไรเงี้ยไม่ใช่ขาดทุนที่โอ้โหหน้ามืดตา <laughs> จากหน้าไปถึงหลังเนี่ยนะค่อยไปมี แล้วก็มาศึกษาตลาดตรงนี้ว่าอะไรเขาขายกันยังไงเขาขายเป็นยังไงเขาขายกันยังไงเราจะได้ หมายว่าทำตามเขาอ่ะ
เพื่อนๆทุกคนมาอีกหนึ่งร้านนะฮะนี่เป็นงานสะสมอะไรฮะนะ
ค่ะ สะสมประดับอะค่ะ แล้วแต่ตกแต่ง
อ่ะ อันนี้ขอเป็นความรู้หน่อยพวกนี้เป็นใช้งานอะไรฮะ
มันเดิมทีมันเป็นถังป๊อปคอร์นค่ะ พอหลังจากนั้นแล้วแต่เขาจะเอาไปเก็บของหรือใส่เงินก็ได้ค่ะ
อ๋อ อันนี้สะสมอันนี้กี่ปีแล้วอ่ะกี่ปี
มันหนังมันนานแล้วค่ะ หนังรุ่นนี้มันนานแล้วค่ะ
อ่าฮะแต่อันนี้ถือว่าเป็นงานมือสองได้เนาะแต่สภาพใหม่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ มือสองค่ะ สภาพใหม่
อ๋อ อันนี้ถ้าเกิดใครแบบเห็นคลิปแล้วเกิดสนใจ ตามได้ที่ไหนเอ่ย
ก็ตลาดไทยค่ะ
ทุกคนก็แวะมาได้นะจ๊ะถามว่าเกิดขายไม่ได้หรือ
ค่ะ
ของจมทุนมีจิตตกไหม
นิดนึงค่ะ แต่ก็ดีหน่อยมันไม่เหมือนอาหาร อาหารนี่เครียดตายเลย <laughs> แต่อันนี้มันเก็บไว้ได้
อืม
เอามาขายใหม่ได้ ก็ของมันยังอยู่อะค่ะของมันยังอยู่ไม่ได้ไปไหน
อ๋อ ของอยู่ไม่ไปไหนของไม่เน่าไม่เสีย
<laughs> ใช่ค่ะ
ไอ้ช่วยฝากบอกถึงน้องๆหน่อยสิที่กำลังหัดจะเริ่มขายของควรแนะนำไงดี
ก็เอาที่หนูถนัดเลย
อืม
ถนัดแนวไหนก็ตามนั้นเลย อาหารเสื้อผ้าของตกแต่งมือสองได้หมด
อืม อ่ะ
เริ่มต้นที่ของที่บ้านก่อนที่ไม่ใช้
อ่ะ
เริ่มต้นป้าเริ่มจากตรงนั้น
อ๋อ อืม
บางทีอย่าแบบว่าอย่าคิดเยอะอย่าคิดแง่ลบ พยายามแบบว่าอย่าเครียดเกินไปพี่เพราะมันก็ต้องมีวันขายได้บ้างไม่ได้บ้างธรรมดาการขายของใช่ปะล่ะ
อืม
เรา โฟกัสดีกว่าว่าเอ้ยทำไมมันถึงขายไม่ได้อาจจะเป็นแบบว่าเศรษฐกิจหรือ
อืม
ปัญหาหลายๆอย่าง
อืมอืม
แต่ เราก็ต้องสู้อะพี่เพราะบางคนเขาลำบากกว่าเราอ่ะ
โอเค
เขายังสู้เลย
อ่ะจะฝากถึงพวกน้องๆมือใหม่ยังไงบ้าง
ก็ควรศึกษาก่อนครับว่าจะขายอะไรดีจะหาอะไรที่แบบว่าเฮ้ยเรา อยากจะขายดีดีไหมแต่ต้องแบบศึกษาก่อนขายนะพี่ไม่ใช่แบบว่าไปขายเลยอย่างเงี้ยเวลาลูกค้ามาถามข้อมูลหรืออะไรเราตอบไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็ไม่มั่นใจในการซื้อแต่ถ้าเรามีข้อมูลอะไรเงี้ยลูกค้าก็จะอาจแบบว่าเอ้ยพี่ก็มีความรู้พี่ก็มีอะไรเงี้ย
ตรงไหนร้านอยู่ไหนร้านอยู่ไหน
อ๋ออยู่หน้าซอย21ครับ
ซอย21นะ
ใช่ตลาดไทยครับ
อ่ะมาได้เลย
ครับ
ร้านพี่นี่คอนเซ็ปต์เป็นอะไรเนี่ยเห็นเสื้อผ้าดาวสวยจัง
ก็ หลายขายหลายหน้าครับผมพวก
อ่าฮะ
ของเก่า วินเทจแล้วก็เป็นพวกหมวกเสื้อ กางเกงยีนเอาทุกหน้าครับผม
อ่า มันต้องขายทุกหน้าถึงจะ
ใช่ถ้าเข้ามาไม่ได้เสื้อก็ยังได้หมวกไม่ได้หมวกก็ยังได้กางเกงอะไรเนี่ยครับ
อ๋อ อืม
ถ้าเอาเสื้ออย่างเดียวบางทีลูกค้าไม่เอาเราก็ไม่มีอะไรให้ลูกค้าจับ มันก็มีอะพี่ของมันไม่ได้ขายแบบเราว่าวันนี้จะขายเท่านี้มันไม่เกี่ยวอะครับคือมันมีขายได้บ้างขายไม่ได้บ้างเหมือนกับข้าววันนี้ขายดีขายหมดบางทีก็เหลือแจกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าจังหวะของเราโดนลูกค้าหรือเปล่า
อืมอืม
ของเราสวยลูกค้ามาเห็นได้ของสวยอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีจังหวะถ้าของเราแบบเกือบหมดแบบจางๆแล้วเหลือไม่มีตัวเลือกให้ลูกค้าอย่างเงี้ยครับมันก็ประมาณนั้นแต่ถ้าของเต็มลูกค้าเขามาจับอะไรเงี้ยมันก็จะแบบขายดีอะครับ
อ่าฮะ ก่อนจะจบฝากถึงน้องๆที่เขาเพิ่งเริ่ม
ก็ศึกษาให้ดีอะผมเล่นมาตั้งแต่เด็กๆผมจับมาตั้งแต่เด็กๆเราก็รู้แล้วอันนี้ปีไหนปีไหนแต่ถ้าเด็กรุ่นใหม่ๆบางคนไปอินกับโลกอินเทอร์เน็ตต้องดูอย่างงู้นอย่างนี้ครับแต่ผมว่าถ้าสัมผัสของจริงอะมันจะได้ความรู้มากกว่า
อืม
แล้วก็คือถ้าอยากเป็นเราก็ต้องหัดถามรุ่นพี่คนอื่นที่เขาเล่นเอามาวิเคราะห์รวมกันแยกแยะว่ามันตรงรุ่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
นิวก็พามาคุยนะฮะประสบการณ์ของพ่อค้าที่เขาขายของกันจริงๆแล้วก็ลองนำไปปรับใช้ดูได้นะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆลงมาแล้วคลิปหน้าเนี่ยจะพาไปที่ตลาดนัดที่ไหนโกดังไปเปิดกระสอบ อะไรต้องติดตามนี้